แปดศูนย์ค่ะยินดีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ แล้วก็ของที่ระลึกเนี่ยจริงๆอยากให้เห็นกันใกล้ๆนะคะ ดิฉันเห็นแล้วยังอยากจะได้เลยนะคะสวยจริงๆค่ะของที่ระลึกนี่แต่ละจังหวัดก็จะจัดทำแตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละจังหวัดจะมีไอเดียดีๆในการสร้างสรรค์ของที่ระลึกที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคลรวมทั้งไปเสริมสง่าราศีนะคะประดับอยู่ในบ้านของท่านเนี่ยนะคะแสดงถึงน้ำใจของแต่ละท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
ผมทศ Talui Tamtawan นะครับ วันนี้
จบป้ายแรกไปในราคาที่สมศักดิ์ศรีของชาวสงขลานะคะ
เป็นการประมูล หมายเลขทะเบียนรถยนต์ของจังหวัดสงขลานะครับ
ดิฉันก็กะอยู่แล้วเชียวว่ามาใต้เนี่ยนะคะและยิ่งจังหวัดสงขลาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นหัวเมืองเอกทางภาคใต้นะคะก็ว่าง่ายๆเนี่ยถ้าในภาคใต้เนี่ยเอ่ยขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็รู้จักสงขลาเป็นจังหวัดต้นๆนะคะบางคนนี่ใต้นี่ไม่รู้เลยว่ามีจังหวัดอะไรแต่ถ้าบอกสงขลาอ๋อรู้อยู่ใต้นะคะแสดงว่าจังหวัดของคุณต้องเด่นจริงใหญ่จริงนะคะดังจริง
หมวด กอไก่ลอลิงนะครับ หมายเลขแรกนะครับ ครับ ชมดูนะครับ บรรยากาศในห้องประมูล คือห้อง ตะกั่วป่า
ลำดับต่อไปค่ะเข้าสู่เลขทะเบียนตัวที่สองนะคะดิฉันนำเก้าขึ้นมานำก่อนบ้างในหกหมายเลขแรกเนี่ยนะคะถ้าทุกท่านดูในบัญชีหมายเลขนะคะ
โรงแรม เจ บี นะครับ ณ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นหกหมายเลขที่มีแต่แปดและเก้าทุกตัว
ผมทศ Taluiตามตะวัน มาร่วมกิจกรรมการประมูลในครั้งนี้นะครับ ขอนำภาพ
ในหนึ่งหมวดเนี่ยนะคะมี
ให้เพื่อนๆ Taluiตามตะวันรับชมกันนะครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหมายเลขมีเลขที่แปดกับเก้าแบบนี้ได้แค่หกตัวและเรานำ
โปรดติดตามในเว็บตะลุยตามตะวันดอทคอม สวัสดีครับ